เร็วนี้พระอาจารย์จะประกอบพิธีตัดเคราะห์ตัดเวรตัดกรรม ทำไมพระต้องทำหน้าที่นี้หลายคนบอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่เรื่องของสงฆ์โลกติเตียนเป็นเดรัจฉานวิชา พระบางรูปก็ด่ากันเอง ไม่ว่าการรดน้ำมนต์การปลูกเสกสิ่งของ พระบางรูปบางสำนักก็บอกว่านั่นไม่ใช่ทางพระพุทธเจ้าไม่ทางหลุดพ้น หรือการสะเดาะเคราะห์การรดน้ำมนต์บางรูปก็ โหโลกสวยมากพระอาจารย์มองเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
หลายคนที่เขาเป็นทุกข์เป็นร้อน
ครับ
มีความทุกข์กายทุกข์ใจสิ่งใดแล้วแต่ สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือที่ระบาย อารมณ์
ครับ
สมัยก่อนหรือว่าแต่แม้แต่สมัยนี้ตามานั่ง อย่างเมื่อวานเนี้ยมีโยมมาหา มีเรื่องกับครอบครัว ก็มานั่งระบายว่าลูกเป็นอย่างนั้นหลานเป็นอย่างนี้ผัวเป็นอย่างนี้เรามีหน้าที่นั่งฟัง นั่งฟังให้เขาระบายระบายมา หมดหรือยังโยม หมดแล้ว
ครับ
หมดแล้วเราก็ค่อยๆเอาข้อที่เขาทุกข์ทีละข้อแนะนำให้เขาสบายใจ
ครับ
บางคนบอกต้องรดน้ำมนต์ อยากรดน้ำมนต์ อย่าลดเลย ลดเอาเองก็ได้ล้างหน้าเอาเองสะอาดกว่า
ครับ
ให้อาจารย์ลดแล้วจะสบายใจอ่ะ
ครับ
ลดให้ ให้อาจารย์สะเดาะเคราะห์ให้ อาตมาจะบอกว่า สะเดาะเคราะห์น่ะ สมมุติว่าคุณ ไปทำอกุศลวิบากไว้10,000
ครับ
แล้วคุณมาสะเดาะเคราะห์10 บาท100มันแก้ได้ไหม
ครับ
ทำร้ายเข้ามา10,000เอามาแก้เคราะห์100
ครับผม เดี๋ยวไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ อาตมาบอกว่า แล้วสะเดาะเคราะห์จริงๆทำยังไง เพื่อความสบายใจว่าตัวเองได้พอทำบ้างแล้ว
พอทำ
พอทำได้บ้างแล้ว
ครับ
นี่คือการคลายทุกข์ของเขา
เป็นการคลายทุกข์ทุกอย่างเป็นการคลายทุกข์หมด
คลายทุกข์ คือทำให้เขาสบายใจให้ได้
ครับ
คุณเชื่อไหม แม้แต่เรื่องหวย ที่ว่าพระให้หวยแล้วไม่ดีอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
มีคนมาถามอาตมาบอกว่า พระให้หวยดีไหม ดีหรือไม่ดีอยู่ที่คนเล่น แต่ถ้าจะถามมุมมองของอาตมาเนี่ย มีหลายคนที่คิดว่าวันนี้ ลูกเมียจะอด จะต้องไปจี้ไปปล้น
ครับ
แต่บังเอิญยังมีเงินอยู่100พอจะมีความหวังวันนี้หวยจะออกเอา100ไปซื้อหวยซะก่อนเผื่อจะถูก
ครับ ครับ ครับ
เลยไม่ได้ไปจี้ไปปล้นเขา อันนี้จะดีหรือไม่ดี
อ่า
พอผ่านวันหนึ่งไปความคิดไปเจอกับความรู้สึกใหม่ๆความคิดเดิมๆที่ชั่วร้ายอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
ครับ
นี่คือมุมดีตรงมองให้ออกไหม
ครับ
ถ้าเรามองถึงความดีและความชั่วพิจารณาที่ตัวเองเนี่ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวเองเนี่ยอะไรดีอะไรชั่วแล้วตัดสินให้ตัวเอง
ครับ ครับ
ก็จะมองดีหรือชั่วคนอื่นได้ถูกต้อง
ครับ
มองดีๆมุมดีๆมุมดำๆมุมสีเทา ตีจนกระทั่งเป็นขาวได้ในตัวเองนะ
ครับ
ก็จะเห็นมุมสีเทาและมุมขาวๆในคนอื่นได้
ครับ
มองตัวเองออกชำระล้างจากตัวเองได้มากเท่าไหร่
ครับ
ก็จะช่วยชำระล้างและมองสิ่งดีๆในผู้อื่นที่เขามีได้
ครับ
ถ้าเธอยังมองความดีความสีเทาของตัวเองและมองความเป็นสีขาวของตัวเองแยกกันไม่ออกก็ไปแยกการกระทำของคนอื่นไม่ออกเหมือนกัน
ครับ ครับ
ดูตัวเองยังดูไม่ออกเลย เรื่องทั้งหมดในสังคมกูรู้หมด กูไม่รู้อยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของตัวกูเอง
ไปเลยครับ
อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
บางคนก็ออกมาโจมตีพระ เจิมรถ
อืม
เจิมบ้าน
อืม
เจิมนู่นเจิมนี่สร้างวัตถุมงคลว่า
อืม อืม
เดรัจฉานวิชาพระอาจารย์มองว่ายังไง
อาตมานี่แหละ เจิมรถบ่อยที่สุด
ครับ
แล้วก็โยมก็มาถึงมาเจิมทำไมมาเจิมอีกแล้ว ให้หลวงพ่อเจิมทีไรมีลาภขายดิบขายดีทุกที
เป็นการโปรดเป็นการโปรด
ให้หลวงพ่อเจิมรถแล้วสบายใจ ใช่ ให้เขาสบายใจนั่นแหละ อย่างน้อยเขาเราก็บอกว่าเอ้า แม่เทวดาที่ดูแลรถลา ก็ช่วยดูแลคุ้มครองหาเงินหาทองให้เขาเขาจะได้มีเงินส่งรถนะ
ครับ
เราพูดแทนเขาเขาก็สบายใจแล้วโอ้หลวงพ่อให้พรแล้วหลวงพ่อปากวาจาสิทธิ์ตรงนี้
เออ ครับผม
อย่างนี้เป็นต้นไปมาเจิมรถเฮ้ยมาเจิมแล้วเดี๋ยวรถก็ไปชนอ้าวตอนนี้ปากหมาแล้ว ทีหลังเขาก็ไม่มาแล้ว
คือเป็นการสงเคราะห์ให้คนมีความสุข
สงเคราะห์ มีความสุขสบายใจ
ครับ
อะไรแล้วแต่พูดให้เขาสบายใจได้ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อาจารย์ครับบางใครบอกว่าเอ้ยทำไมหลวงพ่อไม่ให้ธรรมะไปณเวลานั้นนะครับหลายคนบอกว่าเป็นพระต้องสอนธรรมต้องเผยแผ่ธรรม
อันนี้แหละสอนธรรมะละสอนให้เขาสบายใจ
ครับ ครับ
ไม่ใช่วิธีสอนธรรมะจากข้างหน้าเมื่อเอ่ยเมื่อนั้น
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
และการสอนธรรมะสมัยนี้ก็ไม่เหมือนสมัยโบราณ
ครับ
สมัยโบราณ คุณไตรเทพจะฟังธรรมจากอาตมา คุณไตรเทพมาถึงคุณไตรเทพตั้งนะโมสามจบแล้วคุณไตรเทพขึ้นนิเขปบทเอง
ครับ
บทเริ่มต้นของธรรมะ ว่าจะฟังธรรมะข้อไหน พระต้องเทศธรรมะข้อนั้นให้ฟัง
ครับ
คุณไตรเทพอยากฟังเรื่องรักโลภโกรธหลงคุณไตรเทพมาขึ้นนิเขปบทเรื่องรักโลภโกรธหลงเลย แต่เดี๋ยวนี้โยมก็ขึ้นนิเขปบทไม่เป็น
ครับ
ขึ้นบท เริ่มต้นการเทศการเทศนาไม่เป็น
ครับ
พระก็ไม่เป็นเพราะอ่านน้อย
ครับ
ศึกษาน้อย
ครับ
พระเดี๋ยวนี้ขึ้นนิเขปบทตามใจชอบตามอารมณ์
ครับ
แล้วก็เทศ ตามที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาแต่พอถามอีกเรื่องหนึ่งไม่รู้เรื่อง
พระอาจารย์ทำไม พระอาจารย์ทำไมเทศไม่เกิน10 นาทีทุกงาน มันจะคุ้มค่าไหมว่าจะคุ้มค่าที่เขาถวายซองหรือเปล่า หลายคนก็ถามว่า
บางงานถ้าไปอบรม
ครับ
หนักๆหรืองานใหญ่ๆก็ เริ่มต้นเอาไว้ว่าจะเทศสักเท่าไหร่สักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้พอได้ นะปาฐกถาธรรมแต่ถ้าเผื่อว่าขึ้นธรรมาสน์เนี่ย ยิ่งคนเยอะๆ ไม่เทศมาก เทศ10 นาที เอาใจความสำคัญ แต่มาจะเริ่มต้นนิเขปบทว่า
ครับ
สุสูสังละพระเตปัญญันติ ฟังดีๆก็ได้ปัญญา
ครับ
แล้วก็ขึ้นนิเขปบทว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เช่นจะเทศงานศพ ก็บอกว่า เตรียมอาหาร วันนี้สำหรับพรุ่งนี้หรือยัง อาหารที่ว่าก็คือบุญกุศล ที่ตัวเองทำก็เรากำลังจะเดินทางไกลแล้วนะ โยมเคยไปเที่ยวทางไกลไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเล
ครับ
ทำข้าวเหนียวทำไก่ย่างทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยไปใช่ไหมใช่ เหมือนกัน การทำบุญกุศล คือการเดินทางไกล ทำหรือยังบุญกุศลที่จะเอาไปทำข้างหน้าเพราะจะต้องไปกินข้างหน้าไปอยู่เอาข้างหน้า
ครับ
ใครทำใครได้ ดีชั่ว ตัวเองเป็นผู้รู้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ยังครับ จะช่วยหลวงพ่อขายพระบูชาพระเพื่อเอามาสร้างวัดหลวงพ่อมีพระอะไรให้ร่วมบุญกับญาติโยมครับผมเป็นพระที่หลวงพ่อได้รับมอบจากทายาทนะครับก่อนที่จะ บวชเป็นพระยังไงครับพระอาจารย์เอาดูพระสมเด็จก่อนครับ
เป็นสมเด็จวัดระฆัง
ครับผม
ได้รับมรดกมาจากโยมแม่บุญธรรมซึ่งโยมแม่บุญธรรมอยู่ในตระกูลบุญนาค
ครับผม ยังไงครับพระอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
โยมแม่ของ คือโยมยาย
ครับผม
ไปบวชเป็นแม่ชี อยู่ที่วัดระฆัง
ครับผม
แล้วก็ส่งปิ่นโตไปให้เจ้าประคุณสมเด็จ เช้าก็ไปเก็บปิ่นโตเก่า เอาปิ่นโตใหม่ถวายไว้
ครับ
พอเอากลับมาปั๊บในปิ่นโตก็มีสมเด็จ
ครับ
อยู่ใน แต่ละชั้นแต่ละชั้น
ครับ
เขาก็โยมยายก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้จนกระทั่งเป็นมรดกมาถึงโยมแม่
ครับ
โยมแม่ก็มาอยู่ กับตามาจนอายุ87แล้วก็เอามาเสียที่นี่มาเผาที่นี่
ครับผม ครับ
โยมแม่ตายก็เอาห่อก็ใส่ห่อผ้าขาวเอาไว้
ครับ
แล้วก็มายก ให้ก่อนตาย
ครับ
ให้ยกให้ก่อนตายประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ได้ดูอ่ะจนกระทั่งโยมแม่ตายถึงได้มาดูว่าเป็นพระสมเด็จ
แล้วจนกระทั่งหลวงพ่ออาจจะตายถึงเอาออกมา
อาจจะตายเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย
ยังไงครับพระอาจารย์
ประสบอุบัติเหตุขึ้นไปทาสีแล้วตกลงมาตกนั่งร้านลงมา
ครับผม
ซี่โครงหัก4 ซี่
ครับ
ตับแตก
ครับ
ไปถึงโรงพยาบาล น้ำท่วมปอด
ครับ
ติดเชื้อในกระแสเลือด4 อย่าง 5 อย่างพร้อมกันเลย
ครับ
นอนเดือนหนึ่งระหว่างที่นอนเดือนหนึ่ง
ครับ
มีคนมาค้นแล้วว่าอาจารย์เล็กทิ้งอะไรไว้ให้บ้าง
ครับ
ได้ข่าวว่ามีพระทองคำมีพระ สมเด็จมีพระเครื่องเยอะ
ครับ
เอาออกมาดูซิ
ครับ
ก็พอดีพระเจ้าตาดูแลไว้ไม่ได้เอาออกมา
ครับ
เพราะว่ารู้ทันเก็บซะก่อน
ครับ
รอดตายมาก็เลยมาคิดว่า ถ้าเก็บเอาไว้เราตายเข้ามาจริงๆก็ คง เป็นอื่นไปหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ให้เป็นของสมนาคุณกับผู้เอาผ้าป่าผ้ากฐินมาดีกว่า
ครับ
ไม่ได้ขายนะ ไม่ได้บอกขายนะ
ครับ
แต่ผู้ที่จัดการการให้คือมีโยม3 คน 4 คน
ครับ
เช่นคุณไตรเทศเป็นต้นมาออกสื่อให้
ครับ
เป็นข่าวจะได้เอาสิ่งนี้มาสร้างพระธาตุ
ครับ
แล้วก็มาสืบต่อพระศาสนาต่อไป
ครับ
เป็นเงินเข้าบุญนิธิเอาไว้
ครับ
เผื่อเมื่อวันนี้อาตมาพรุ่งนี้อาตมาสิ้นแล้วเจ้าอาวาสองค์ต่อไปเขาจะได้เอาสิ่งนี้มาบริหารต่อได้เพื่อสืบทอดพระศาสนาตามความตั้งใจของ
ตอนแรกจะเก็บไว้อย่างเงี้ย
สมเด็จโต
ตอนแรกพระอาจารย์จะเก็บไว้
ตอนแรกเก็บเอาไว้อย่างนี้แหละไม่ได้คิดทำอะไรหวงด้วย
หวงด้วย
เพราะว่าคิดเป็นว่าเป็นสมบัติของ ปู่ย่าตายายว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับผม
หวงด้วย
มาวันนี้ต้องแบ่งออกไปแล้วนะครับเพราะว่า
ต้องแบ่งออกไปแล้ว
75แล้ว
75แล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์สำหรับคนที่ร่วมบุญนะครับพระอาจารย์ตอนนี้อะไรที่ค้างๆอยู่บ้างนอกจากมหาวิหาร มหาเจดีย์
มหาวิหารมหาเจดีย์ ก็ยังเป็นเรื่องรอง
ครับ
เรื่องฉุกละหุกที่สุดก็คือ ศาลาธรรมสังเวชเหล็กจะผุหมดแล้ว
ครับยังไม่เสร็จ
เพราะว่าขึ้นเหล็กมายังไม่เสร็จครึ่งโครงเหล็กมา2 ปี 3 ปีละฝนตกแดดออกจนจะหมดละ
ครับ
ยังขาดประมาณล้านหนึ่งถึงจะ
เสร็จแล้วเสร็จ
แล้วเสร็จสมบูรณ์
นี่นะครับถ้า
แล้วก็ ยิ่งกว่านั้นก็คือ โครงการที่จะช่วย เรื่องสัมมาอาชีพ เรื่องการเข้าค่ายอบรม
ครับ ครับ
เรื่องงานของคณะสงฆ์ที่จะส่งความ
ครับ
อยู่ดีมีสุขให้กับประชาชนนั่นแหละ
นี่นะครับถ้าใครจะร่วมบุญกับพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ของลูกศิษย์ทั้งอาจารย์สุเทพทั้งอาจารย์ไพฑูรย์และอาจารย์นิรันดร์ไว้ ที่หน้าจอนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ